หนึ่งวิธีหนีความจน นั่นก็คือการตัดสินใจ คนส่วนมากแล้วไม่ยอมตัดสินใจค่ะ ไม่ยอมตัดสินใจที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ง่ายๆ 3 ข้อเองนะคะ ข้อแรกค่ะ คุณต้องมองเห็นถึงความเป็นไปได้ที่คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเชื่อ มีความศรัทธาว่าคุณจะต้องมีชีวิตที่ดีได้ อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาและคำพูดเกี่ยวกับการงานการเงิน พูดในเชิงบวกกันในเรื่องของการเงินการงานของคุณ อย่างเช่นคนที่ค้าขายอยู่นะคะ ให้คิดให้พูดเสมอว่าฉันต้องค้าขายดี ฉันต้องมีสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามา อันดับที่2ค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรืองานที่คุณทำอยู่ไม่สามารถเพิ่มพูนรายได้ได้นะคะ คุณต้องเปิดทางไหลของเงิน ต้องมองหาโอกาสในเรื่องของการงานการเงินใหม่ๆเข้ามา ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ และอันดับที่3นะคะ หาตัวช่วยในเรื่องของการเงิน คนเราคุ้นชินในเรื่องของเหตุและผลนะคะ หาตัวช่วยมาเพื่อช่วยในเรื่องของการเงินการงาน พุทธคุณอะไรก็ได้ค่ะ ที่คนส่วนมากใช้แล้วได้ผลในเรื่องของการเงินการงาน อาจจะเป็นยันพลังตัวเลขยันคาถา พุทธคุณความเป็นมงคลอะไรก็ได้ค่ะ มาพกติดตัวไว้นะคะ เพราะคนเราจะมีความเชื่อในเรื่องเหตุและผล ถ้านำสิ่งนี้มาเป็นตัวช่วย นอกจากจะมีพุทธคุณที่สามารถช่วยเราได้แล้วนะคะ จิตของเราก็จะมีความเชื่อนะคะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น อย่าลืมนะคะ 3 ข้อค่ะ